จัดให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ จัดให้อยู่ตรงกลาง
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
สร้างลาดต้องสร้างนะครับเด้
อืม
บ่แหวนได้ใส่บ่จ้าแหวนได้ใส่บ่แม่ แหวนสร้างบ่จ้า
แม่นเท่าใด
โอ้ละ40ก็มีเนี่ยมาเบิ่งก่อน
ซื้อใส่เหลี่ยมดีได้
ใส่เป็น ปอกมือขวัญมือ มาเบิ่ง
อืม
มันลองเขาไปว่า
โอ้พูดเหรอ อืมพ่อพ่อ
ตัวอะไรบ่
อ๋อ
40 บาท
นี่ก็100
40 บาทแหวนสร้าง
หนูไม่ใส่
นี่แหวนหางสร้าง
จ้า
อืม
โอ้สวัสดีเกียง เอ้ยไม่ใช่เกียรติไม่ให้สร้าง
อืม แหวนหน้าสร้าง เห็นบ่เห็นบ่บุญอ่ะ
ท่านได้ทำความสะอาดให้
เออ
แม่ คนเอาหยังให้มัน
วงน้อยตัวยายนี่แบบนี้งามเนี่ย ยายเจ้าก็วงน้อยนี่เนี่ยเอา น้อยนี่น้อยเอาสิพากันชี้ติบัดนี้
โอ้ย
น้อยอีกนี่บ่ นี่น้อยสุดเอานี่ ใส่นิ้วกลางมันตัวอย่าไปใส่นิ้วนี่ใส่นิ้วนี่ เออเนี่ย นี่วงเท่าไหร่นี่
40เป็น
ทางเขาเรียกทางเหรอ
ไม่แห้งเลยเหรอ
โอ้ย
รอดลม
โอ้ยสิบ่อันตรายบ่รอดท้องช้าง
บ่ เพิ่นเลี้ยงมาเนาะเพิ่นมีอัน
สร้าง
ผ้ารอดอยู่
อันตกหัวเกียดเกียดเอาเงินให้ ให้100 สร้างตกหัว
บ่แล้วเอาถ้ากล้วยแล้วกินน่ะเงินอยู่ไสอ่ะ
เอาเงินให้ เอาเงินให้เพิ่นเพิ่ นสิเอาเงินไปเจ้าของเพิ่นจัง
ตัดอ้อยอยู่ทุ่งพุ่นมาให้ แล้วเดี๋ยวข่อยเอากล้วยให้
เจ้าเพิ่นเอาอ้อยมาขาย